มา อีกสักตัวนะพี่ๆสำหรับเบ็ด 2,500 นะคะจ่ายเท่าไหร่ มาจ้ะ มาจ้าบอกแล้วนะคะสำหรับศูนย์เหมยลี่ต้องเหยียบแสนเท่านั้นนะคะเพื่อนๆไปหาเล่นกันได้ของค่าย PG นะคะจุกๆไปเลย150,000จ้า เหมยลี่เหมยลี่มาแล้วแม่
วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่เหมาะสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้ก็กลับมาพบกับช่องเหมยลี่มาแล้วแม่เหมือนเดิมนะคะพี่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อติดตามเหมยลี่ด้วยนะจ๊ะมาค่ะวันนี้เหมยลี่พามาพบกับค่าย PG มาในเกม Snake Fortune หรืองูนำโชคนั่นเอง มาเลยค่ะวันนี้ขอเล่นแบบให้แตกปุ้งปังกันไปเลยนะคะมาดูค่ะว่าวันนี้เหมยลี่มีสูตรและทริคอะไรดีๆมาฝากเพื่อนๆมาเริ่มกันเลยนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขอล้างหน้าเกมที่เบ็ดละ100ก่อนนะจ๊ะ มีทุนมากก็เล่นมากนะคะมีน้อยก็เล่นน้อยนะคะเล่นอย่างมีสตินะจ๊ะ ไปจ้า หมายแรกก็มาแล้วนะคะ 2,000 สวยๆนะคะ ไปจ้า เอ้ย มาโอ้โหมาอีกแล้วนะคะ 2,000 อีกแล้วนะคะพี่ๆมาแค่ล้างหน้ากระดานเท่านั้นนะ เอาสิเอาสิ มาจ้ะ เดี๋ยวจะเพิ่มเบ็ดให้ดูนะคะ มา ทำไรไปแล้วนะคะ ของงูหน่อยนะคะพี่ๆมาเบ็ด300ก่อนนะคะ ไป30หมุนจ้า เอ้ยมาเทอร์โบนะคะสลับเทอร์โบและ auto นะคะเพื่อนๆ เฮ้ย อย่าแผ่วนะอย่าแผ่ว ไปจ้า ไปจ้าโอ้โหเกือบลงนะคะวายลงไหมจ้า พี่ เอ้ย ปรับเทอร์โบนะซองอ่างเปามาแล้วค่ะมันเงียบเหลือเกิน ไปจ้ะเอ้ยวายมาแล้วนะคะโอ้โห จัดไปนะจ๊ะ 6,000 แรกนะคะเพื่อนๆ ไปจ้า เดี๋ยวขออนุญาตปรับเบ็ดขึ้นหน่อยนะคะ อ่ะไป10หมุนนะจ๊ะ เอ้ยมา ให้วายลงก็พอแล้วนะคะพี่ๆเอ้ยทองมา10,000จัดไป เอาดิมาฉุดไม่อยู่นะวายมาแล้วนะคะเก็บไปก่อนจ้า มาขอ30หมุนนะคะเพื่อนๆ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยลงไหมลงไหมต้องลงแล้วนะ ไม่ลงนะ ไปจ้า มา ทองมาแล้วนะคะเอาดิ20,000นะคะจุกๆกันไปเพื่อนๆมาแค่ทองกับวายลงก็พอแล้วนะคะ มา เอาอะไรมาฉุดก็ไม่อยู่แล้วจ้า จะเหยียบแสนไหมคะสำหรับวันนี้ เอ้ยมา เอ้ย มาจ้ะอ่ะ 2,000หรอ ไปค่ะ ขอ10หมุนนะจ๊ะ มา เอ้ยมาอีกนะ วายมาแล้วนะคะพี่ๆคูณ10ไปโอ้โห โอ้โหคูณน้อยมากนะคะเพื่อนๆมา เดี๋ยวไม่ใช่จ้า ขอ30หมุนเท่านั้นนะคะพี่ๆถ้าวายลงนี้เรียบร้อยเลยนะลงไหมลงไหมลงไหม ลงไหมจ้ะ ลงไหมโอ้โห ขอในจ้า มา อีกสักตัวนะพี่ๆสำหรับเบ็ด 2,500 นะคะจ่ายเท่าไหร่ มาจ้ะ มาจ้า บอกแล้วนะคะสำหรับศูนย์เหมยลี่ต้องเหยียบแสนเท่านั้นนะคะเพื่อนๆไปหาเล่นกันได้ของค่าย PG นะคะจุกๆไปเลย150,000จ้า มาค่ะสำหรับวันนี้ก็กำไรแล้วนะคะพี่ๆเดี๋ยวเหมยลี่ขอปิดตัวลาไปด้วยคลิปนี้นะคะไปหาเล่นกันได้ของค่าย PG นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามนะคะว่าเหมยลี่มีทริคดีๆสูตรอะไรดีๆมาแบ่งปันกันนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะ